ฟังเลยผมสนุกมันได้ลุ้นด
อื้อหือ
ีโอ้ยมินนาโบ
เย่ โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้ฟิวเม็ดแรก
แล้วคุณ ต่ำ
โอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่น่าเสมอเลยไอ้สัส
สู้ สู้ไม่ได้สี่รอบติด
รอบที่ห้ารอบแก้มือพี่ไอ้เหี้ย เฮ้ย โป๊ะ
ต่ำรอบติด
มันมันเป็นไปได้อย่างไรวะไอ้เหี้ยบอกกูทีดิรู้ เอ้า
ผมรู้ว่าคุณออกกันไกลแน่ อ้าว อ้าว bye bye ฟิว
ยังไม่ตายหรอกพี่
เฮ้ย ใช่อ่ะ แต่สี่แล้ว
เชื่อกูไหม ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ
ปืนกูไม่เคยแจมเลย ผมให้คุณชนะอีกหนึ่งรอบ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกถูกไหม
แน่ใจ
ผมบอกเลยอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกถูกอันไหม แล้วคุณทำไมไม่เลือกเรา
ผมเลือกไปแล้วพี่มันเบิ้ลอ่ะ
คุณต้องกดรอบเดียวสิ
อ่านั่นนี่แหละ
ต่ำ
บ๊ายบาย
โดนด้วย ทำไมฟิวมัน confirm kill วะ
มันมันห้าห้าราวห้าราวติดแล้วนัดแรกไม่ออกสักนัดอะ คิดว่าใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
เออ
ออกมาแล้ว มันออกมาแล้วฟิวดีใจได้ตบมือ
ไอ้เหี้ยหนึ่ง หนึ่งต่อแปดส่วนไอ้เหี้ยคุย ไปพี่ ดวงมึงดีกว่ากูกูยอมแล้ว